พูดน้ำไหลไฟดับ
อืม
พูดแล้วมีตรงไหนผิดมั่ง มันผิดใจคนไง
อืมสวดสวดลงไป
เข้าใจตรงเนี้ยพูดแล้วมันผิดใจคนคือชอบพูดแบบฝันผ่าซากอะ พูดแบบไม่หยุดอะจนบางทีคุณไม่ต้องถามนะปู่จะพูดเอามันนี่ตานี่ตาคุณละ ก็แบบเดียวกัน อันนี้คือกระบาดกลางมือแล้วคุณไปดูว่าคนที่คุณคบไม่ใหญ่คบไม่ใหญ่มีไหม ก็มี เห็นไหม มีไหมจะเอียงซ้ายเอียงขวามีไหม มีไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วปู่พูดผิดไหม แล้วไม่นั่งดูเลยทุกคนมีหมด บางคนก็ไม่มีแต่ไม่ค่อยมาอยู่ใกล้เรา ถูกไหม จะเป็นแค่บริวาร แต่ว่าคนที่มีกระบะกำลังจะไปแค่เหมือนแบบจ่าฝูงเป็นเทพที่สมัยก่อนเนี่ยเคยทำความดีอยู่บนชั้นฟ้าไปถามว่าไปดูใน Google เขาจะบอกเลยว่า บอกตรงนี้แล้วเขาจะเข้ามาใน Google ประจำอ่ะ ใน YouTube อ่ะนะเขาจะมีตรงนี้ไปศึกษาเอาอันนี้เรื่องจริงแต่ภายในปีนี้เป็นปีที่ให้เปลี่ยนแปลงทุกนักษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วปีหน้า อีกสองปี จะมีคนเฒ่าล้ม
อืม
แต่มีคนตายเยอะ
จ้ะ
อ่ะก็ทำนานมาแล้วเขาจะล้างคนที่มีศีลมีธรรมอยู่ได้
อืม
แต่ที่โรคภัยอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เป็นน้ำท่วมเนาะแผ่นดินไหวเนาะแต่นี้เป็นปีที่ท่านทำนายไว้แล้วทั้งหมด ล้างนะ และอีกสองปีนี้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากบอกเนาะขอบอกเนาะ เขาว่าไอ้ ยู เอฟ โอ
อืม
ปีหน้าเนาะ แต่ปีเนี้ย มันเหมือนอยู่ในหนังนะแต่ตอนปีหน้าเนี้ย
อืม
จะเป็นรูปธรรมนามธรรมมันก็จะเปิดเผยจริงๆนะ
ค่ะ
แต่จริงไม่จริงเดี๋ยวปีหน้าเขารู้
ค่ะ
ไอ้ที่ว่า อี ที อ่ะ
ค่ะ
ที่เราไม่เคยได้เห็นนะ
จ้ะ
แต่เราดูรู้ข่าวแล้วแต่ปีหน้าเนี่ย จะออกมาชัดขึ้นสหรัฐอะไรพวกนี้ก็จะออกมาเปิดโปงหมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่คล้ายๆมันมันอยู่คนละภพอะจะเดินสวนกลางหาเขาอะ เหมือนกับผีอะนะ มองว่าเหมือนกับผีกับคนอะ คนอยู่ทางหนึ่งผีอยู่ทางหนึ่งทั้งที่เราเดินอยู่บนโลกเดียวกันอะแต่มันอยู่คนละภพ และไอ้มนุษย์ต่างดาวถามว่ามีจริงมีจริงไหมแต่เขาบอกปีหน้า มันจะจูนเข้าหากันแล้วจะเห็นเหมือนเหมือนเราอย่างเงี้ย อ๋อคนนี้เหรอไอ้ที
อืม
หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอแต่นี่ที่เราดูในหนังแต่ปีหน้า แต่ชัดเจนขึ้นอันนั้น เขาว่ามา จริงเท็จไม่รู้
ค่ะปู่คะอันนี้ขอเปลี่ยนแบงค์ค่ะเพราะว่ากลัวปู่ซ่อมซาเล้งไม่พอ
จ้ะ ไม่รู้
<laughs> นะเจ้าค่ะนะ
ไม่รู้ ก็บอกว่าสิ่งที่ตรงนั้นคุณอยากได้อะไรคุณเอาไป
สา ค่ะสาธุแต่เลขมันจะยังอยู่ที่เดิมไหมเจ้าคะจะอยู่แบงค์นี้เหมือนเดิม
แล้วตอนเนี้ย อาตมาไม่รู้ ก็บอกว่าไงไอ้เลข เจ็ดเจ็ดหนึ่งไอ้นั่นก็ให้ไป
ค่ะ
นะไอ้นี่ก็ให้คืนไป
ค่ะ
ไอ้นั่นก็ฝาเบียร์ตรงกับเลขของรถอบต
ค่ะ
เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนกับเลขแบงค์ยี่สิบที่ให้แม่ใหญ่ไปถามจริงว่าวันนั้นรถพระทับไอ้ซาเล้งเนี่ยที่ไปซ่อมอยู่หนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
เนาะ
หนึ่ง
ตรงกับแบงค์ยี่สิบเป๊ะทุกอย่างมันชอบเป็นแบบนี้วันนี้ก็มาโยมเอามาให้มันก็เป๊ะแล้วเลขที่ให้เมื่อกี้เนี่ยมันตรงกันไหมมันก็มีเลขตรงนี้อยู่มีเลขเก้าอีกไหม
ค่ะ ค่ะ
จริงไหม
จ้ะ
มีเลขเก้าจริงไหม ไม่รู้นะเพราะเราไม่เห็น
หกเพื่อค่ะ
ก็ถึงบอกมันมีหกอยู่
ค่ะ
เลขที่ปู่ให้ไปมันมีสามเจ็ดกับหกเก้าให้ออกภายในเข้าพรรษานี้ถ้าไม่ออกก็คือเลิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามเจ็ดกับหกเก้าอันนี้คือเลขตรงนั้นไม่อยากพูดเรื่องเลขมาก
ค่ะ
เพราะมันเป็นกิเลสไม่โลกาวิชะ
ค่ะ
แต่พูดแล้วมันบาปปากถ้าไม่ถูกแล้วเราไม่ได้กินเข่า
<laughs>
อันนี้คือเรื่องจริงแต่มาพูดเรื่องจริงอยู่ว่าพระตอนนี้ลำบากกันเยอะไม่ได้ภูเขาเดียวพระอาจารย์ท่านก็ลำบาก
ค่ะ
วันนี้ ช็อปใน เพิ่นไปถ่ายคลิปให้ดูเนาะแล้วก็บอกกฐินนะกฐินนะจะสร้างศาลานะใครก็แอบไปเห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็อยากช่วยคือ ผู้ข้าก็อยากจะช่วย
ค่ะ
ก็ภาวนาอยู่เนาะ
เจ้าค่ะ
มา จะหาไปหาตั้งหลายเที่ยวแล้ว
ค่ะ
พักนี้เพิ่นอารมณ์อารมณ์ไม่ค่อยดี
ค่ะ
ช่วงนี้อารมณ์เพิ่นหงุดหงิด
ค่ะ
เพิ่นเครียดเรื่องตัง
ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องนู่นช่วยกันนะ
ค่ะปู่
ทุกที่เหอะไม่ได้ที่นี่
ค่ะ จ้ะ
อยากจะทำตรงไหนทำ
ค่ะ
โยมจะมีได้
พาเขาเดิน survey หน่อยดิเที่ยวหน่อยถ้ำถ้ำนู่นถ่ายไปทางถ้ำนู่น
เอาละแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็ว่ากันเมื่อไหร่ก็ได้เรื่องสถานที่มันก็มีอยู่แค่นี้แหละที่ไหนมันก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สำคัญเก็บรายละเอียด
เจ้าค่ะ
คุณอยากได้อะไร
ค่ะอยาก
เจริญหู ได้ยัง
เจริญทรัพย์
เจริญตา
เจริญตา
เจริญใจแต่เจริญทรัพย์ข่อยไม่รู้
เจ้าค่ะ ค่ะ
ทรัพย์เจ้าให้มาข่อยตีกลับ
ค่ะ
มันก็กลับไปกลับมาหรือจะเอาลิ้นไปแปลเปลี่ยนอีกเอาคืนไปก็ได้ไม่เอา
<laughs> ไม่เดี๋ยวซาเล้งไม่พอเจ้าค่ะเดี๋ยวไปซ่อมซาเล้งไม่พอ
ก็ เงินทองของมีค่าผู้ขาเอาไปทำไม
ค่ะ
ผู้ขาเอาไปแล้วก็ต้องให้เขา
ค่ะ
พอได้รถมามันก็เป็นทุกข์อีก
กินน้ำโคกแล้วหัน
ก็เลยว่าเอาไปทิ้งไง
ค่ะ
ขี่แล้วมันจะตาย
ค่ะ
เพราะอะไรได้มาบอกโอ้ไม่อยากได้เอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นเพราะอะไร ถ้ามันออกไป เอาใหม่อีกแล้วถ้ามันกลับมาอีกแล้วอ๋อได้ได้ได้ใช้มันเป็นพาหนะ
<laughs> ค่ะ
เอาไว้ให้ญาติโยมเขาไปซื้อของ
ใช่ ค่ะได้ข่าวว่า
พาแล้วปู่เวฟต้องขี่เพราะอะไรเวลาไปเดินไปสามหมอสิบสามกิโลนะเดินจะพระตรงนี้บิณฑบาต
ค่ะ
สามกิโลในการกินอยู่
ค่ะ
นี่ของนับปัจจุบันของผู้ข้าอยู่นะถ้าวิ่งลงไปในบ้านนี่สามกิโล
ค่ะ ค่ะ
ในการกินอยู่พระอาจารย์ตอบจำรู้ตอบไงต้องเดินไปสามหมอสิบกว่ากิโลเพื่ออะไร
ค่ะ
คืนสองคูณสองคูณสามเพราะอะไรเพื่อให้สุขภาพมันแข็งแรงไง
จ้ะ
ถ้าไม่แข็งแรงอยู่ที่นี่ไม่ได้
เจ้าค่ะ เพราะเดินไกล
ถูกต้อง
วันนี้ก็เห็นได้ข่าวว่าเดินลงไปเอาไม้กวาดมาจนจะเป็นลมแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ไงแต่พอเห็นโยมมาไม่กินข้าวแล้ว
เออ ชื่นใจแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
บุญหล่นทับ
บุญสาธุ
บุญค้ำคูณ
ค่ะ
ได้เห็นแม่ขาวแม่ขาว
นานมีของฝากไหมคะ
แม่ชีแม่ชีไม่ใช่แม่เขา
ก่อยเรียกแม่ขาว
ใครเรียกไหมคะ
แม่ขาว
อืม
สิ่งนี้ฉันชอบอันใดนาอันนี้มันหักอันนี้ไม่หัก
อ๋อน้อยๆนะมันใหญ่โพดนั่นมันไปย่างกระลุ่มใส่เจ้าของมันนะ
อันนี้มันต่อ ชอบแจกผู้เฒ่า
ใช่เจ้าเอาสาวๆหมดสิทธิ์
อันนี้เสร็จแล้วนะที่มันตีมันหักแต่นี่ต่อแล้ว
ผู้ป่าสอบอันนี้
อันนี้ต่อแล้วแต่ตรงนี้มันมันต่อกันนะ
อืม
อันนี้ทาเทียนเรียบร้อยเอาไปตากแดดอีกหน่อยนะมันจะซึม
จ้า
แต่ขอว่าเจ้าต้องชอบอันนี้แต่ตอนนี้ขอเอาเดี๋ยวจะบอกอันนี้นี่เดี๋ยวว่า
ไม่ไม่ชอบอันไหน ชอบอันนู้นเหรอ
ถูกต้องไหมทุกยิงนี่งาน handmade มาชอบให้ผู้เฒ่า
ชอบให้ผู้เฒ่า เอาสาวๆไม่มีไม่มีเหรอเจ้าค่ะปู่
เจ้ายังไม่เฒ่า
อ๋อ
พุทธังรัตนานังธรรมังรัตนานังสังฆังรัตนังพุทธังปฏิเมธัมมังปฏิเมสังฆังปฏิเมสองมือนะรับสองมือแล้วก็จะโยนให้รับให้ได้ห้ามหล่นพอใส่มือแล้วกำให้อยู่
เออนานนึบแม่สาธุ
แม่ใหญ่ข่อยค้ำเจ้าเจ้าค้ำข่อยข่อยค้ำเจ้าขอให้เจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไปเอาอีหยังมาเนี่ยนี่ก็ได้
อายุมั่นขวัญยืนขอให้เจ้าจงมีสิ่งดีๆเพราะเจ้ามีสิ่งนั้นคุ้มครองอยู่นั่นมันลกเนาะถูกปะลกหรืออะไร
ไม่เล็กไรเจ้าค่ะ
ลก
เพราะมันมีน้ำ
เล็กลกรักเล็กไม่รู้แต่นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีสิ่งที่เจ้าได้
หัวซุ่ม ต้น
ดีกว่าตัวนั้นอยู่ข้างในจิตและสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างเติมอีกหน่อยเนาะ
เป็นหินที่สร้างพุทธรูปใหญ่มันเห็นลานถ้ำ สวดมนต์
ปีนี้เสริมอีกนิดนึงนะ
ปกโพปกไส้เลย
แม่ใหญ่นิ่งแล้ว
ใส่ลมไส้
แม่ขาวนิ่งแล้ว
ปกโพปกไส้เลยเฮ็ดได้
ตบะ
มีโศกมีไส้
ทุกอย่างแม่ใหญ่ได้แล้วเสริมอีกนิ่งอีกต้องหาที่ที่สงบกว่าตรงที่ตรงที่อยู่ที่ที่อยู่ตรงนั้นมันยังมีอุปสรรคนิดหน่อยนะ
จ้ะ
ถ้ามีเสียงรำคาญ
เสียสุขภาพจิต
สุขภาพจิตถ้าจะให้นิ่งต้องไปเขาเรียกอะไร
ได้จะคลิปเลยจ้ะนี่
อมซูโอโซนอะที่ไหนก็ได้นิ่งๆสักสามวันเจ็ดวันที่ไหนก็ได้ให้เลือกนะแล้วมันจะได้นิมิตหวังอะไรหวังแต่ต้องไปอยู่ที่เงียบๆที่นี่ก็เงียบที่นี่ก็เงียบตรงไหนก็ได้ไม่อยากจะเสริมบารมีเจ้าของ
ลม
สิ่งที่ไม่อยากอยากอยู่ตรงสีขาวเนี่ยมันจะ
มันไส้มันใหญ่อยู่ขึ้น
ค้นหาตรงนี้ แต่มันไม่ถึงจุดตรงนั้นสักทีเพราะ ที่ไปอยู่แต่ละที่มันชอบวุ่นวาย
เจ้าค่ะ
ถามว่าอยากให้เปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ก็อยู่ตรงนั้น
วิศนา
แต่
วิศนา
เราไปเติมบุญที่อื่น
คนงามค่ะ
แล้วก็ต้องไปพัก
ไปทำบุญ
พักสักสามวันแต่เอาใครมาอยู่ด้วยก็ได้เพื่ออะไรเพื่อจะเติมเติมเขาเรียกว่าชัด
ค่ะ
ชัดพลังบุญไม่ใช่
จ้ะ
ให้สีขาวมันขาวมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปใส่ไอ้ไฮตรงไฮเตอร์แบบนั้นหรอกอันนั้นมันเป็นสีภายนอกแต่สีไม่ใหญ่ข้างในขาว ไม่อยากจะได้สิ่งที่ไม่ใหญ่หวัง แต่มีสิ่งที่ไม่ใหญ่หวังในชีวิตในการเข้ามาเนี่ย
มันงาม
จะได้เจอ ไม่ต้องบอกเนาะ
จ้ะ
แต่ยังไม่เจอเลย
จ้ะ
ปู่ไม่อยากบอก
จ้ะ
ไปอยู่ มันอยู่ในนิมิตแล้วนิมิตจะพาไป
จ้ะ
ไปอ่ะ อ่ะบอกแค่นี้พอ
จ้ะ
ไม่เปลี่ยนใจนะ เอาน้องงูไหม
ไม่เอา
เอาทั้งสามอันเลยไหม
ไม่เอาเอาอันเดียวก็พอ
อันนี้มันหักนะ
หักก็เอา
อันนี้ไม่หักนะอันนี้มันต่อนะ
ไม่หัก ไม่เอาเอาอันนี้เอาอันนี้อันเดียว
อันนี้สวยนะ อันนี้ไม่เอาอ่ะ เจ้าดูดิเจ้าเรามาดูหัวมันนะมองข้างบน นี่นะเดี๋ยวจะบอกให้ เหมือนนกนะนี่มองมองแบบนี้เป็นแบบนกมันนี่มันนี่ไม่แย่สมมติกับนี่ก่อนวางไว้ก่อน
แม่ไก่หรือเปล่า
ถ้าบอกนี้มองเหมือนนกเนาะ
จ้ะ
นี่เหมือนนกเนาะเห็นไหมเหมือนนกเนาะ แต่ถ้ามองมาอย่างนี้เหมือนอะไร ปากอะไร
ปากอีแข้
ไม่รู้แหละมันเหมือนปาก มันเหมือนกับงูอ้าปาก แต่ถ้ามองอย่างนี้เหมือนเหมือนนกบิน จริงไหม มองมองมองหลายมุมต่างมุมไง ถ้ามองอย่างนี้ก็เป็นรูปสัตว์อย่างหนึ่ง มองอย่างนี้ก็เป็นนกบางนี้ก็เป็นนก แต่ถ้ามองอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ถ้าคันไหนพูดมากไม่ถูกใจ คำคอเลย พญานาคคำคอ คำมันทุกคน เอามานี่แหละ หักช่างมันเดี๋ยวทำให้ใหม่ แต่มันหักนะตรงนี้ยังทำไม่เสร็จเลย
จ้ะ
ตรงนี้อีกนิดนึงนะ
จ้ะ
หรือตรงเนี้ยมันอีกนิดนึงมันมันมันถึงตรงนี้ต้องพันมันตรงนี้นะ
จ้ะ
เข้าใจตรงนี้ไหมเพราะ
จ้ะ มีเชือกเทียนอยู่เจ้าค่ะเดี๋ยวจะเอาเชือกเทียนให้แม่จ้ะ
โมโห อ่ะผ่านมาถึงตรงนี้นะให้มันสุดมาถึงตรงนี้เลย
ค่ะค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
ไม้ตรงนี้มันจะเปราะมันไม่แข็ง
ค่ะ
มันไม่แข็งแล้วไม่อยากให้อ่ะ แต่ก็ต้องให้เพราะไม่อยากก็อยากได้
เจ้าค่ะ
มันปากพญานาคเกิดชั่ว ได้ไปแล้วเดี๋ยวไม่อยากจะฝันดี
ค่ะ
จ้ะ
ได้เห็นพญานาคอยากเห็นต้องหลายทีแล้วเนาะ
สาธุ จ้าสาธุ
เห็นหลายรอบแล้วเนาะ
จ้า
เห็นตัวไม่ใหญ่เลย
จ้า
มาในตัวดุดุ
จ้า
เอาตัวแบบไม่ดุมาให้ดูดีกว่าแล้วอีกสามวัน
จ้าจ้า
เนาะ
สาธุ
จะเอากายทิพย์ไป
สาธุสา
จ้ะ
ไปเยี่ยมไหมยาย
จ้ะ
แล้วจะปรับสถานที่ให้
จ้ะ
ค่ะสาธุ
ปู่จะเอาสกายทิพย์ไปนะจะพูดกับคนไม่เข้าใจหรอก
จ้ะ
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 แต่ปู่จะเอาเด็กไปนะ
ค่ะ
จะเป็นกายทิพย์เด็กนะ
จ้ะ
ลูก